F-16 Fighting Falcon เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่มีชื่อเสียงที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก ผลิตโดยบริษัท General Dynamics ของสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษ 1970 และต่อมาโอนสิทธิการผลิตให้ Lockheed Martin เครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพอากาศสหรัฐในการมีเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูงในระยะประชิดและมีต้นทุนที่ต่ำกว่าเครื่องบินรุ่นใหญ่ การออกแบบ F-16 มุ่งเน้นที่ความคล่องตัวสูงความง่ายในการบังคับและความยืดหยุ่นในการใช้งานจนกลายเป็นเครื่องบินรบที่ได้รับการใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วโลกมากกว่า 4,000 ลำ แนวคิดการพัฒนาเริ่มจากโครงการ Lightweight Fighter ของสหรัฐในปีค.ศ. 1972 ซึ่งต้องการเครื่องบินขับไล่ที่มีน้ำหนักเบา ต้นทุนต่ำแต่มีสมรรถนะสูง และสามารถต่อกรกับเครื่องบินโซเวียตรุ่นใหม่อย่างมิก-21 และมิก-23 ได้หลังจากการทดสอบแข่งขัน F-16 ได้รับเลือกเหนือคู่แข่งอย่างยาฟอ-17 ซึ่งต่อมาพัฒนาเป็น F-18 โดย F-16 ขึ้นบินครั้งแรกในปีค.ศ. 1974 และเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐเมื่อปีค.ศ. 1978 F-16 ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างที่เบาและแข็งแรง ใช้ปีกแบบปีกสามเหลี่ยมดัดแปลงที่ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในระยะประชิด ตัวเครื่องเน้นหลักอากาศพลศาสตร์ที่ให้แรงยกสูงและควบคุมง่าย เครื่องบินนี้ถือเป็นหนึ่งในรุ่นแรกที่นำระบบ Fly-by-Wire มาใช้ซึ่งนักบินจะควบคุมการบินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์แทนการควบคุมกลไกโดยตรง ทำให้เครื่องบินสามารถรักษาเสถียรภาพได้แม้ในสภาพการบินที่ไม่เสถียรโดยธรรมชาติ สิ่งนี้ทำให้ F-16 มีความคล่องตัวสูงมาก และสามารถบินในมุมโจมตีที่สูงกว่าเครื่องบินรุ่นก่อน ห้องนักบินของ F-16 ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ในสมัยนั้น โดยออกแบบให้หลังคาโปร่งใสไร้โครงกลาง ทำให้นักบินมองเห็นรอบทิศทางได้อย่างชัดเจน ที่นั่งนักบินถูกจัดวางเอียงไปด้านหลังประมาณ 30 องศา เพื่อลดแรง G ขณะทำการบินผาดแผลง ระบบควบคุมแบบ HOTAS ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องปล่อยมือจากคันเร่งและคันบังคับ นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลหลายฟังก์ชันที่รวมข้อมูลไว้ในรูปแบบดิจิทัล เพื่อให้นักบินสามารถตัดสินใจได้รวดเร็ว ในด้านพลังขับเคลื่อน F-16 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน Pratt & Whitney F100 หรือ General Electric F110 ขึ้นอยู่กับรุ่นเครื่องยนต์เหล่านี้ให้กำลังขับที่สูงมากจนเครื่องบินมีอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักมากกว่า 1 ทำให้สามารถเร่งความเร็วในแนวดิ่งได้อย่างรวดเร็วและทำความเร็วสูงสุดได้เกินแมท2ขีดความสามารถในการบินขึ้นจากรันเวย์สั้นและการบังคับที่แม่นยำทำให้ F-16 เป็นเครื่องบินที่เหมาะกับการรบทุกประเภท F-16 ติดตั้งอาวุธได้อย่างหลากหลายมีจุดติดอาวุธ 9 ตำแหน่งรองรับทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะไกล เช่น M-9 Sidewinder และอาวุธปล่อยนำวิถีระยะกลางอย่าง AIM 120 AMRAAM รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้น เช่น AGM 65 Maverick และระเบิดนำวิถี JDAM รวมไปถึงการติดตั้งระเบิดธรรมดาและระเบิดคลัสเตอร์ได้ นอกจากนี้ยังมีปืนใหญ่อากาศ M61 วูลกันขนาด 20 มิลลิเมตรบรรจุกระสุน 600 นัด ทำให้นักบินสามารถใช้ได้ทั้งในภารกิจรบประชิดและโจมตีภาคพื้น เรดาร์ของ F-16 ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่รุ่นแรกที่ใช้APG 66 และต่อมาพัฒนาสู่APG 68 ที่มีระยะตรวจจับไกลขึ้น และสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน ในรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง F-16V ได้รับการติดตั้งเรดาร์ AESA APG 83 ที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสูง ระบบอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ เช่นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบป้องกันตนเองก็ถูกปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ ความโดดเด่นอีกประการหนึ่งของ F-16 คือความคุ้มค่าในการปฏิบัติการ โดยมีต้นทุนต่อชั่วโมงบินต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่หลายรุ่น ทำให้หลายประเทศเลือกนำเข้าประจำการจนกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่แพร่หลายที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก มีการผลิตและจำหน่ายไปกว่า 25 ประเทศ และมีการประกอบหรือพัฒนาต่อในบางประเทศ เช่นเกาหลีใต้ตุรกีและอิสราเอล F-16 มีหลายรุ่นย่อยที่ปรับปรุงต่อเนื่อง รุ่น A เป็นรุ่นที่นั่งเดี่ยวส่วนรุ่น B เป็นแบบ 2 ที่นั่งสำหรับฝึก ต่อมาคือรุ่น C และ D ที่มีการพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์และรองรับมาตรฐานนาโต รวมถึงรุ่น E และ F ที่บางประเทศพัฒนาเอง เช่นอิสราเอลที่เรียกว่า F-16I Sufa และล่าสุดคือรุ่น V หรือ F-16 Viper ที่ติดตั้งเรดาร์ AESA และระบบการรบที่ทันสมัยที่สุด F-16 ผ่านการรบจริงมาแล้วหลายสนามรบ ทั้งในตะวันออกกลาง บอลข่านและอัฟกานิสถานรวมถึงถูกใช้งานในหลายปฏิบัติการของนาโตและสหประชาชาติ ความสามารถในการรบรับใช้ได้ทั้งการรบกลางวันและกลางคืน รวมถึงการโจมตีแม่นยำทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญแม้จะมีการเปิดตัวเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง F-35 แล้วก็ตาม กองทัพอากาศไทยเองก็มีการจัดหา F-16 เข้าประจำการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 โดยเป็นรุ่น A B และต่อมาได้รับการปรับปรุงเป็นมาตรฐานใกล้เคียงรุ่น C ทำให้กองทัพอากาศไทยมีขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศสูงขึ้นมาก เครื่องบินเหล่านี้ยังคงเป็นกำลังหลักในการปกป้องน่านฟ้าของไทยมาจนถึงปัจจุบัน ตลอดเวลากว่า 4 ทศวรรษ F-16 ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่สมดุลระหว่างสมรรถนะ ความยืดหยุ่นและความคุ้มค่าแม้จะถูกออกแบบมาในฐานะเครื่องบินน้ำหนักเบา แต่กลับมีประสิทธิภาพทัดเทียมเครื่องบินขับไล่ที่ใหญ่กว่าและแพงกว่าหลายรุ่น การที่ F-16 ยังคงถูกอัปเกรดและผลิตต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเป็นหลักฐานยืนยันถึงความสำเร็จขององค์การออกแบบและความเหมาะสมต่อพานกิจการรบยุคใหม่ F-16 จึงไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของยุทธวิธีการบินรบสมัยใหม่ แต่ยังเป็นเสาหลักทางการทหารของหลายประเทศทั่วโลก ความทนทานความสามารถในการปรับตัวและการพัฒนาต่อเนื่องทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในโลกการบินรบและจะยังคงปรากฏในสนามรบอีกหลายทศวรรษข้างหน้า